มาพบกับสุดยอดพระเกจิ ผู้ที่ได้รับสมญานามว่าสี่ทหารเสือ ผู้ที่ช่วยให้ทหารไทย สยบข้าศึกมาแล้วทุกสงคราม ทั้งสงครามอินโดจีน สงครามโลกครั้งที่สอง จนทหารไทยได้รับสมญานาม ทหารผีฆ่าไม่ตาย จนข้าศึกต่างหวาดกลัว มาพบกับองค์แรก หลวงพ่อจาด คังคสโร หรือพระครูสิทธิสารคุณ พระเกจิผู้เรืองเวทวิทยาคม แห่งวัดบางกระเบา อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี เดิมชื่อ จาดวงกำคุด เกิดเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2415 ตรงกับวันอังคาร เดือน 4 ปีวอก แรม 6 ค่ำ ที่บ้านดงน้อย อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่ออายุครบ 20 ปี เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี โดยมีพระครูปราจีนบุรี วัดหลวนปรีชากุล เป็นพระอุปชา พระอาจารย์อ้วน วัดบ้านสร้าง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์หลี วัดบางคาง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ มีโอกาสศึกษาวิชาจากพระเถระที่มีชื่อเสียงมากมายในสมัยนั้น ในช่วงที่หลวงพ่อจาดออกธุดงค์อยู่ในป่าเป็นเวลาหลายปี ได้พบพระเถระมากมาย อาทิเช่น หลวงพ่ออี วัดสัตหีบ จังหวัดชลบุรี หลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อแช่ม วัดตากก้อง จังหวัดนครปฐม เป็นต้น ตอนท่านอายุประมาณ 40 ปี ได้เดินทางกลับไปจำพรรษาที่วัดบางกระเบา ช่วงนั้นอยู่ในช่วงยุคสงครามมหาเอเชียบูรพา วัตถุมงคลหลวงพ่อจาดได้มีการจัดสร้างกันหลายครั้งหลายครา แต่ครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและสร้างกันเป็นจำนวนมาก เกิดขึ้นในปี พ.ศ. 2483 ซึ่งพระคณาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมทั่วประเทศ ได้จัดสร้างวัตถุมงคลแจกเหล่าทหารกล้า และได้รับอาราธนาจากจอมพลป.พิบูลสงคราม ให้ร่วมประกอบพิธีปลุกเสกเครื่องรางของขลังอีกหลายครั้ง มีเหตุการณ์หนึ่ง เมื่อเครื่องบินฝรั่งเศสมาทิ้งระเบิด แต่ไม่มีผู้ใดบาดเจ็บ ซึ่งเกิดปาฏิหาริย์เลื่องลือไปทั่ว จนได้รับสมญานามว่า เทพพระเจ้าแห่งภาคตะวันออก แต่พระผู้ทรงเมตตาและมีปฏิบัติงดงามตามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นที่เคารพนับถือของพระเถระผู้ใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สมเด็จพระสังฆราชแพร ท่านมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2499 สิริอายุ 85 ปี โดยวัตถุมงคลของท่านที่ทหารได้รับแจกและช่วยให้รอดชีวิตมีดังนี้ 1. เหรียญรูปเหมือนปี 2484 หลวงพ่อจาด วัดบางกระเบา จังหวัดปราจีนบุรี ลักษณะเป็นเหรียญกลม เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 2.5 เซน หูเชื่อม ด้านหน้า ตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อจาดครึ่งองค์ มีอักษรขอมด้านบน เป็นพระนามของพระพุทธเจ้า 16 พระองค์ อ่านว่า นะมะนะอะ นกนกะ กอนอะ นะอะกะอัง และอักษรไทยโดยรอบว่า สีสร้างสนองพระคุณ พศ 2484 พระครูสิทธิสารคุณ จาด ปีที่ 70 แห่งอายุไข ด้านหลังตรงกลางเป็นรูปพระปิตาอยู่ในวงกลม มีอักษรขอมคำว่า อุณาโลม และมะอะอุ มีอักษรไทยด้านล่างว่า จอเจริญลาภ ส่วนรอบนอกของวงกลมเป็นกลีบบัวบานสอนกันอย่างสวยงาม
พระกริ่งหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา นอกจากจะมีพิธีดีและพื้นที่ในการเททองและพิธีพุทธาภิเษกอันเป็นมงคลแล้ว ยังมีคณาจารย์ผู้เรืองเวทวิทยาคมสูงมาร่วมพิธีพุทธาภิเษกอีกมากมาย อีกทั้งการหล่อในครั้งนี้ยังเป็นพิธีการหล่อแบบโบราณ โดยการเอาพระกริ่งพ.ศ. 2479 ของสมเด็จสังฆราชแพรวัดสุทัศน์มาเป็นต้นแบบ แต่ได้เพิ่มอุไว้ที่กลางฐานด้านหลัง เพื่อไม่ให้ซ้ำกับพระกริ่งของสมเด็จสังฆราชแพร ซึ่งในพิธีเททองนั้น นอกจากประชาชนได้นำทองคำ เงิน สำริด ทองแดง และทองเหลืองมาบริจาคร่วมหล่อแล้ว พระเกจิที่มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกก็ยังได้จาน แผ่นทอง เงิน นาค มาหล่อรวมเข้าไปด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลวงพ่อจาด นอกจากได้นำแผ่นจานมาหล่อรวมแล้ว ท่านยังได้นำตะกรุดลูกสะกดที่พระอาจารย์ท่านมอบให้มาหล่อรวมในครั้งนี้ด้วย แม้หลวงพ่อจาดจะละสังขารไปนานแล้ว แต่ชื่อของท่านยังคงเป็นที่กล่าวขาน วัตถุมงคลของท่านยังคงปกป้องคุ้มครองผู้ศรัทธา และคำว่าเทพเจ้าแห่งภาคตะวันออก ก็ไม่ใช่เพราะอภินิหาร แต่เพราะหลวงพ่อจาดคือพระแท้ ผู้เสียสละเพื่อแผ่นดิน เพื่อธรรม และเพื่อประชาชน หากวันนี้คุณกำลังเผชิญศึกหนักในชีวิตศรัทธาและสติคือสิ่งที่ท่านฝากไว้ให้ ไม่ว่าศึกนอกหรือศึกใน ถ้ามีศีล มีธรรม มีใจที่มั่น ปาฏิหาริย์ย่อมเกิดขึ้นกับคุณ เช่นเดียวกับที่เคยเกิดมาแล้วในสนามรบ องค์ที่สอง หลวงพ่อจง พุทธสโร แห่งวัดหน้าต่างนอก พระนครศรีอยุธยา พระเกจิอาจารย์ชื่อดังในอดีต ช่วงสงครามอินโดจีน ท่านมีเดิมว่า จง สำหรับวันเดือนปีเกิดนั้น เนื่องจากเป็นเหตุการณ์ที่ล่วงเลยผ่านพ้นมานาน อีกทั้งการบันทึกก็มิได้มีหลักฐานที่เด่นชัด แต่ระบุไว้พอรู้ความว่า เกิดในสมัยต้นรัชกาลที่ 5 แห่งราชวงศ์จักรี วันพฤหัส เดือน 4 ปีวอก ตรงกับวันที่ 6 มีนาคม 2415 อย่างไรก็ตาม ด้วยเวลานั้นยังไม่มีการใช้ชื่อสกุล จึงไม่มีการระบุชื่อนามสกุลเดิมของท่านไว้ ถือกำเนิดในท้องที่หน้าไม้ บางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครอบครัวประกอบอาชีพทำนา อายุครบอุปสมบทในปีพ.ศ. 2435 จึงบวชที่พัทธสีมา วัดหน้าต่างใน มีหลวงพ่อสุน เจ้าอาวาสวัดบางปลาหมอ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์อิน เจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอก เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์โพ เจ้าอาวาสวัดหน้าต่างใน เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ด้วยภูมิธรรมความรู้อันเกิดจากความวิริยะภาคเพียรทำให้เป็นที่เคารพศรัทธาของญาติโยมทั้งหลาย ต่อมาเมื่อหลวงพ่ออินสิ้นบุญลงทำให้ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอกว่างลง ชาวบ้านต่างเห็นพ้องต้องกันว่า หลวงพ่อจงมีความเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะเข้ามารับหน้าที่เป็นเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอก ด้วยเป็นพระเถราจารย์ที่มีวิทยาคมแก่กล้า ได้รับการถ่ายทอดวิทยาคมจากหลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมอ และหลวงพ่อปั้นวัดพิกุล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นอกจากนี้ยังเป็นสหายธรรมกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโค เพราะมีพระอุปัชฌาย์รูปเดียวกัน กิตติศัพท์แพร่หลายออกไปอย่างกว้างขวาง งานปลุกเสกเครื่องมงคลในกรุงเทพที่จัดพิธีใหญ่ทุกงาน หลวงพ่อจงจะต้องได้รับนิมนต์มาร่วมพิธีด้วยทุกครั้งไป ถือว่าเป็นพระเถราจารย์ที่ขาดเสียมิได้ ด้วยคุณธรรมอันสูงส่ง ครั้นสมเด็จพระสังฆราชแพรจะสร้างเครื่องมงคลครั้งใด ต้องมีบัญชาให้นิมนต์มาร่วมปลุกเสกด้วยทุกครั้งไป มิเคยขาด วันที่ 19 กค 2508 เวลา 01.55 น.มรณภาพด้วยอาการสงบ วัตถุมงคลของมีดังนี้ 1. เหรียญปั๊มหลวงพ่อจง พิมพ์หน้าใหญ่ ลักษณะเป็นเหรียญรูปทรงเสมา หูในตัว ด้านหน้าเหรียญโดยรอบตกแต่งด้วยลวดลายกนก ตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อจงเต็มองค์ นั่งแบบปางมารวิชัย ไม่มีอาสนะรองรับ มีอักขระขอม5ตัวรอบรูป นะโม พุทธายะ อันเป็นหัวใจพระพุทธเจ้า5พระองค์ ด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นยันสี่ทิศสี่มุม ด้านบนเป็นอักษรไทยว่าที่ระลึก ด้านล่างว่าหลวงพ่อจง 2485 โดยด้านหลังเหรียญแบ่งเป็น2พิมพ์ คือ พิมพ์พศโค้ง เหรียญปั๊มรูปเหมือนหลวงพ่อจง พิมพ์หน้าใหญ่ ปี 2485 นับเป็นเหรียญคณาจารย์รุ่นเก่าที่มีค่านิยมสูงมาก แม้จะเป็นเหรียญรุ่นที่สองแต่ก็ยังเป็นที่ต้องการในหมู่เซียนพระและนักสะสม 2. เหรียญลอโพจง วัดหน้าต่างนอก พิมพ์เสมาหลังสิงห์เนื้ออันปาก้า ปี 2487 เหรียญเสมาหลวงพ่อจง พิมพ์เสมาเล็ก วัดหน้าต่างนอก เนื้ออันปาก้า ครบ6รอบปี 2487 หรือเหรียญหน้าเนียนรุ่นอินโดจีน ที่ตัวจริงหายากสุดๆ เหรียญปั๊ม บาง ขอบแต่งตะไคร่ลบคม หลังเป็นแอ่งกระทะเล็กน้อย
ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป